มากินกันค่ะมากินกันค่ะอีหมี่นะคะอีหมี่อีหมี่ค่ะ ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองนะคะ เป็นตึกแถวหนึ่งคูหานั่งรับประทานได้ค่ะคุณผู้ชมมาได้เลยนะคะเปิดทุกวันสิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นห้าสิบบาทไก่ตุ๋นห้าสิบบาทเนื้อตุ๋นเจ็ดสิบนะคะก๋วยจับยวนหกสิบก๋วยจับหมูกรอบหกสิบเย็นตาโฟห้าสิบเกี๊ยวน้ำหมูแดงห้าสิบก๋วยเตี๋ยวหลอดห้าสิบกระเพาะปลาแปดสิบนะคะขนมจีนไข่ตาหวานห้าสิบมารับประทานได้เลยค่ะ ถ้าไม่สะดวกมาทานก็โทรสั่งไปกินที่บ้านได้ค่ะรถคิดตามระยะทางนะคะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง หรือไลน์มาสั่งก็ได้ at leena dot gang line me at l e e n a dot g a n g ค่ะ อ๋อเมื่อกี้มันตัดใช่ไหม มันมีคนโทรเข้ามา คนโทรเข้ามา มันทำพูดมันก็ไม่ถ้ารับมันก็ไม่พูด ณัฐวุฒิมาเซ็นจากณัฐวุฒิ อีมีอีมี มันทำไม่เป็น มันโง่ สั่งมันทำแล้วมันไม่ได้ทำ โง่ไง อีมีที่ที่เขาเป็นมืออาชีพแบบทำเขาจะอร่อยกว่านี้ อันนี้ไม่อันนี้มันใช่กับมันยังไม่ใช่ เขาจะใส่ปูมาด้วยอันเนี้ย ร้านเยาวราชที่ดังๆเนาะ เขาจะต้องใส่ปูด้วยอีหมี่เนี่ย มันทำไม่เป็นลูกจ้องท่านอะ ส่งคลิปให้มันดูมันก็ไม่สนใจ สัญญาณไม่ดี ฉันส่งคลิปให้มันดูไง มันไม่สนใจ ใครแล้วโมโหหงุดหงิด ไม่ได้เรื่อง อืม มันทำไม่เป็น จริงๆอีมีเนี่ย มันทำไม่เป็นไม่ถูกใจแม่โดนแม่ด่าเมื่อกี้ ทำงานแล้วไม่ถูกใจแม่ แต่กล้องเขาก็ มาทำแค่วันอาทิตย์วันเดียวเพราะ บ้านเขาน้ำท่วม ทำงานไม่ถูกใจ กินอีมีไง มีส่งคลิปไปให้มันดูแต่มันขี้เกียจไงมันไม่ดูคลิปไง มันอย่างนี้ วันนี้มีคนมาร้องเรียนแม่เนี่ยเป็นพันคนเลย บอกว่า มีแม่ค้าออนไลน์ รีวิวบอกว่าสวยก่อนปีใหม่ ห้าพัน ศัลยกรรมก่อนปีใหม่สวยก่อนปีใหม่ห้าพันมัดจำห้าร้อย มีฉีดโบท็อกมีฉีดฟิลเลอร์ปากมีทำจมูก คนก็จองใหญ่เลยไปสองแสนคนเพราะว่าโอ้เชื่อถือและศรัทธา ปรากฏว่า คนที่จองไปไม่ได้ทำ เพราะว่าไปคลินิกมันแบบทำได้แค่วันละร้อยห้าสิบคน คนไปออกันที่หน้าคลินิกตั้งพันกว่าคน หมอก็ทำไม่ไหวว่ารับได้แค่ร้อยห้าสิบ แล้วไปถามว่าคิวต่อไปจะนัดวันไหนก็ให้คำตอบไม่ได้จัดคิวไม่ได้ คนเขาก็โกรธ เขากลัวติดโควิดด้วยเพราะมันแออัดอย่างนั้นมันจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่ เขาก็ขอเงินคืนเพราะกลัวว่าไปทำแล้วเดี๋ยวไปติดโควิดในนั้นหรือว่าหมอเหนื่อยมากแล้วทำจะออกมาจะไม่สวย เขาก็เลยขอเงินมัดจำคืนปรากฏว่านางใช้เครื่องตอบแบบอัตโนมัติ ไม่ได้ใช้คนตอบก็ปรากฏว่าบอกอีกสิบสี่วันค่อยมาเอาคืนให้แจ้ง อันนี้คนเขาก็ใจร้อนนะ ไม่ตอบเลยบางทีถามไปก็ไม่ตอบด้วย ก็ใจร้อนก็เลยแบบ จะพากันไปแจ้งความ วันจันทร์เนี่ยจะนัดไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนเนี่ย จะพากันไปแจ้งความ ว่า ฉ้อโกงประชาชน อืม